โยนแก่นเสร็จแล้วเนี่ย ตอนโยนแก่นเนี่ยยืนตรงไหนก็ได้ แต่ลูกแรกที่ที่ชื่อพี่อะไรนะ
เชิญครับ
บนที่สบาย
แต่กล้องหลบนะลูกนะเดี๋ยวตีคิ้วแตก
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนกล้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีนะคะ เอาแค่เอาแค่เข้าแก่นก่อน
เอาแค่เข้าเขียนก่อน
เอาไปต่อคุณครูให้ตีอยู่ให้ทีมคุณครูนิดด้วยอ่ะโอ้โห
เอ้ย
พอไปเลย
รอไปแล้ว
อ๋อดูท่ายถูก
การชั่งน้ำหนัก
นี่
นี่
พูดเลย
เพราะอะไรยังดี
ต่อต่อ
ต่อมา ไปไปเทียนทำไมอ่ะ
ห้ามยกเท้านะครับ
อ้าว
ใช่เหรอ
ยังไกลกว่า
เท้าเหรอโอ้ยตายตายไม่รู้
มือซ้ายได้ใช่ไหมคะ
มือไหนก็ได้
ก็ไม่ห้าม
นี่อ้าวของหมอง
โอ้ ย
อ่าตอนนี้หมองน้ำอยู่
นะคะ
อ่าวาเล
ต้องหลับตาข้างซ้ายแล้วเล็งไหม
เอาเหรอแหวกตาโยนเลย อ้าวยัง
เหลืออีกลูกนึงเอ็ดดีไหม
มามา
อ่า
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ให้เจ๊แกโยน
ทุกคนดูตรงนี้นะคะดูคน
เอาให้โยนข้างล่าง
นี่นะคะ จับลูกนี้นะคะ
แล้วก็
เอาอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะเขามีท่านะคะถ้าท่าสวยเนี่ยเขาจะให้ด้วย ยืดยืดยืด
อ๋อ นี่นี่นี่ขอแต้มให้อยู่คนเดียว
ตายแล้วแป๊ก
อันนี้จะทำแต้มใช่ไหม
นิด นิดตี
ทำแต้มจะไปตีไหนอ่ะเขาข้างเดียวกัน
ตีแกน ตีแกน
เอาโยนมาก่อน เอาภาพอย่างเดียว
โอ้
โอ้โห
เออ นี่มือตีเรา
ย
อ่า
ไปใกล้สุด
นี่จะพรไหม
อันนี้อันนี้ค่ะอันนี้
โอ้ยสจเหรอ
อันนี้สามอันนี้สี
เอาวัดแล้วใช่ไหม
สีไอโฟน.